What a wonderful world.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่แบงค์กันอีกรอบนะครับ ก็วันนี้พี่แบงค์จะมาแนะนำโปรแกรมซัมเมอร์ที่เราจะจัดสำหรับเมษาปีหน้าทั้งหมด ประเทศแรกที่เราจะไปคือเป็นประเทศอังกฤษจะมีทั้งหมด สาม โปรแกรม รายละเอียดของแต่ละโปรแกรมเดี๋ยววันนี้พี่แบงค์จะมาพูดคร่าวๆให้ฟังกันก่อนนะฮะก็เริ่มจากที่ประเทศอังกฤษนะโปรแกรมแรกจะเป็นที่โปรแกรมของเมืองเคมบริดจ์นะครับโปรแกรมตัวนี้เนี่ยจะโฟกัสที่น้องที่อยากจะไปเรียนอยากไปพัฒนาภาษาอังกฤษ ยังไม่มีความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษ โปรแกรมตัวนี้เหมาะสำหรับน้อง แล้วก็รับตั้งแต่เด็กอายุ สิบสาม ขวบขึ้นไป โปรแกรมตัวนี้เนี่ยน้องๆจะไปเรียนภาษาอังกฤษร่วมกับเพื่อนนักเรียนที่มาจากต่างชาติทั่วโลกที่เขามาและสอบว่าระดับภาษาที่อยู่ในเลเวลเดียวกับน้องน้องก็จะได้เรียนร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเพราะนั้นไม่ต้องกังวลว่าภาษาไม่ดีกลัวและจะเรียนไม่ได้ เพราะเนื่องจากว่าชั้นเรียนของน้องจะอยู่ในระดับที่เท่ากันอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นน้องจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษ และได้เรียนรู้วัฒนธรรมของคนอังกฤษ โดยพักอยู่กับ host family เพราะฉะนั้นโปรแกรมตัวนี้โฟกัสที่เด็กที่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษ อยากพัฒนาภาษาอังกฤษของเราเป็นหลักนะครับส่วนโปรแกรมตัวที่ สอง โปรแกรมที่เมืองลอนดอนนะครับโปรแกรมตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับเด็กโตนะครับเนื่องจากเป็นโปรแกรมที่เราออกแบบมาให้ช่วงบ่ายน้องสามารถเลือกเรียนคอร์ส ไอ เอล ได้ เพราะว่าในการเข้ามหาลัยปัจจุบันเนี่ยทั้งมหาลัยอินเตอร์ในไทยหรือมหาลัยที่ต่างประเทศใช้ ไอ เอล เกือบทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมนี้จึงเหมาะกับเด็กนักเรียนโตที่อยากจะลองข้อสอบ อยากเรียนรู้เทคนิคในการทำ ไอ เอล ด้วย แล้วเหมือนกันโปรแกรมนี้พักกับ Host Family นะครับน้องจะต้องเดินทางระหว่างบ้านและโรงเรียนเอง ซึ่งพออยู่ในลอนดอนเนี่ยความวุ่นวายความยุ่งยากมันอาจจะเยอะสักนิดนึงกว่าเมืองอื่นๆ เพราะฉะนั้นจึงรับเฉพาะที่เป็นเด็กอายุ สิบหก ปีขึ้นไปเท่านั้น ส่วนโปรแกรมที่ สาม โปรแกรมนี้จะอยู่ที่เมืองบอร์นมัธเป็นโปรแกรมสำหรับเด็กเล็กเลย แล้วก็เป็นโปรแกรมที่โฟกัสสำหรับผู้ปกครองที่อยากจะส่งน้องไปเรียน high school ที่อังกฤษ เพราะโปรแกรมตัวนี้จะมีโอกาสในการเข้าไปเรียนร่วมกับนักเรียนชาวอังกฤษ ในโรงเรียนประจำหรือโรงเรียนรัฐบาลของอังกฤษประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ ซึ่งจะทำให้น้องได้เห็นภาพว่าถ้าน้องต้องมาเรียนในโรงเรียนอังกฤษจริงๆ น้องปรับตัวได้ไหมและน้องโอเคไหม โปรแกรมนี้จึงเหมาะกับผู้ปกครองและน้องๆที่มีความตั้งใจอยากจะไปเรียนมัธยมที่อังกฤษ และรับได้ตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีนะครับ และไม่ต้องมีความกังวลเรื่อง Host Family และโรงเรียนเลยเนื่องจาก Host Family และโรงเรียนสามารถเดินถึงกัน ไม่จำเป็นต้องนั่งรถประจำทางนะครับ เพราะนั้นความปลอดภัยสูงมากที่เมืองนี้นะครับ โปรแกรมทั้งหมดของทาง GENT นะครับ ผู้ปกครองและน้องๆ สามารถดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ หรือโทรติดต่อหาเราได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ หรือติดต่อช่องทางทาง Line Official หรือ GENT Fanpage ได้เลยนะครับ มีเจ้าหน้าที่จะคอยให้ข้อมูลกับผู้ปกครองอยู่แล้วสำหรับโปรแกรมที่พูดมาข้างต้นทั้งหมดนะครับ เราสามารถรับได้แค่จำนวนจำกัด แล้วหวังว่าเราจะได้พบกันช่วงเดือนเมษายนและออกเดินทางไปต่างประเทศพร้อมกัน ไว้เจอกันนะครับ